สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับห้องเรียนออนไลน์อีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ครูผู้สอน นางสาวกัลย์สุดาเทศพุ่มหรือครูผักบุ้งเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกแล้วก็โจทย์ปัญหาการลบนะคะ ต่อจากชั่วโมงที่แล้ว ว่าแต่นักเรียนจำได้ไหมคะว่าโจทย์ปัญหาเนี่ยเรามีขั้นตอนอะไรบ้าง อ่าถ้าจำไม่ได้นะคะ ครูจะขอทวนนะ ก็ในการแก้ไขโจทย์ปัญหานะลูก เราจะต้องอ่านทำความเข้าใจปัญหาก่อนนะคะทำความเข้าใจโจทย์ก่อน แล้วก็วางแผนแก้ไขปัญหานะ แล้วก็หาคำตอบ หาคำตอบเสร็จแล้วเราก็ทำอะไรคะ ตรวจคำตอบนะคะว่าคำตอบที่เราหาเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะคะ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งวันนี้กันค่ะ แม่ปลูกต้นดาวเรือง สามร้อยสี่สิบห้า ต้น ปลูกต้นทานตะวัน หนึ่งร้อยสามสิบหก ต้น ปลูกต้นดาวเรืองมากกว่าต้นทานตะวันกี่ต้นอ่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ เก่งมากค่ะ แม่ปลูกดาวเรืองนะคะ มากกว่าต้นทานตะวันกี่ต้นนะคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม แล้วสิ่งที่โจทย์บอกล่ะคะ แม่ปลูกต้นดาวเรือง สามร้อยสี่สิบห้า ต้น ปลูกต้นทานตะวัน หนึ่งร้อยสามสิบหก ต้น นี่คือสิ่งที่โจทย์บอกนะ อ่ะ เราไปดูกันค่ะว่าเราจะหากันยังไง จากโจทย์นะคะที่บอกว่าแม่ปลูกต้นดาวเรือง สามร้อยสี่สิบห้า ต้น ปลูกต้นทานตะวัน หนึ่งร้อยสามสิบหก ต้น แม่ปลูกต้นดาวเรืองมากกว่าต้นทานตะวันกี่ต้น ครูนะคะจะให้ต้นดาวเรืองนะคะเป็นแถบสีเหลืองนะคะ สามร้อยสี่สิบห้า ต้น แล้วก็จะให้แถบสีฟ้านะคะ แทนต้นทานตะวัน หนึ่งร้อยสามสิบหก ต้น เอ๊ะ แล้วแถบสีฟ้าจะสั้นกว่าหรือยาวกว่าแถบสีเหลืองคะ เก่งมากค่ะ แถบสีฟ้าจะสั้นกว่านะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าต้นดาวเรืองเนี่ยมากกว่าต้นทานตะวันใช่ไหมคะ อ่า แล้วมันมากกว่าอยู่เท่าไหร่ เราจะหาได้จากอะไรคะ นำจำนวนต้นดาวเรืองนะคะ ลบนะคะ จำนวนต้นทานตะวันได้จาก สามร้อยสี่สิบห้า ลบด้วย หนึ่งร้อยสามสิบหก นะคะ เราก็จะได้เป็นประโยคสัญลักษณ์ดังนี้ค่ะ สามร้อยสี่สิบห้า ลบ หนึ่งร้อยสามสิบหก เท่ากับเท่าไหร่นะคะ อ่า นักเรียนก็ทำการลบกันนะคะ สามร้อยสี่สิบห้า ลบ หนึ่งร้อยสามสิบหก เท่ากับ สองร้อยเก้า นะคะ ดังนั้นแม่ปลูกต้นดาวเรืองมากกว่าต้นทานตะวัน สองร้อยเก้า ต้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างข้อนี้กันค่ะ เมื่อวานแก้วตาอ่านหนังสือได้ หนึ่งร้อยสามสิบ หน้า วันนี้อ่านหนังสือได้มากกว่าเมื่อวาน เจ็ดสิบ หน้า วันนี้แก้วตาอ่านหนังสือได้กี่หน้า สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ เก่งมากค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามคือ วันนี้แก้วตาอ่านหนังสือได้กี่หน้า แล้วสิ่งที่โจทย์บอกล่ะ มีอะไรบ้างเอ่ย เก่งมากค่ะ เมื่อวานแก้วตาอ่านหนังสือได้ หนึ่งร้อยสามสิบ หน้า วันนี้อ่านได้มากกว่าเมื่อวาน เอ๊ะ เราจะหาคำตอบยังไงนะ อ่า เดี๋ยวครูจะให้นะคะ กราฟดูนะ เมื่อวานแก้วตาอ่านหนังสือ หนึ่งร้อยสามสิบ หน้าใช่ไหมคะ วันนี้เขาอ่านได้มากกว่าเมื่อวาน แต่โจทย์ถามว่า แล้วแก้วตาเนี่ยอ่านหนังสือได้กี่หน้าใช่ไหมคะ วันนี้อ่ะ เราก็จะหาได้จากอะไรคะ นำจำนวนที่อ่านในวันนี้ใช่ไหมคะอ่ะ เมื่อวานเขาอ่าน หนึ่งร้อยสามสิบ หน้าใช่ไหมคะ อ่า วันนี้อ่านได้เพิ่มอีก เพิ่มมากกว่าเมื่อวานนะคะ อีก เจ็ดสิบ หน้า เราก็จะหาจำนวนหนังสือได้จากนำ หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ บวกกับ เจ็ดสิบ นะคะ ก็จะได้เป็นประโยคสัญลักษณ์ดังนี้ค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบ บวก เจ็ดสิบ เท่ากับเท่าไหร่ อ่า บวกกันแล้วคำตอบของเราก็คือ สองร้อย นะคะ คำตอบดังนั้นนะคะ วันนี้แก้วตาอ่านหนังสือได้ สองร้อย หน้านะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะ เข้าสู่ช่วงคณิตศาสตร์ชวนคิดนะคะ วันนี้ครูก็ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ข้อที่หนึ่ง แล้วก็ข้อที่สองนะคะ ทำลงในสมุดนะ อ่า เรามาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งเนาะ คุณยายห่อขนมใส่ไส้นะคะ สองร้อยสี่สิบ ห่อ คุณแม่ห่อได้มากกว่าคุณยาย หนึ่งร้อยสามสิบสอง ห่อ คุณแม่ห่อขนมใส่ไส้ได้กี่ห่อนะคะ อ่ะ จากโจทย์นักเรียนอ่านแล้วก็วิเคราะห์แล้วว่าข้อนี้เป็นการบวกแน่ๆเลย นักเรียนก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ สองร้อยสี่สิบ บวก หนึ่งร้อยสามสิบสอง เท่ากับเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อีกบรรทัดหนึ่งนะคะ หนูก็เขียนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เขียนคำตอบด้วยนะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ สามร้อยเจ็ดสิบสอง ใช่ไหมคะ อีกบรรทัดสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นอะไรคะ ตอบตอบนะคะ ตอบคุณแม่ห่อขนมใส่ไส้ได้ สามร้อยเจ็ดสิบสอง ห่อนะคะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวครูพาไปดูข้อที่สองเนาะ แต่ครูทำให้ข้อเดียวนะ ข้อที่สองก็จะเป็นแบบนี้นะ นักเรียนก็สามารถที่จะลอกโจทย์ตามครูได้เลย แล้วก็ที่ว่างๆเว้นไว้นักเรียนก็เขียนคำตอบลงมานะคะ แล้วก็ส่งสร้างอัลบั้มไว้ในไลน์กรุ๊ปโรงเรียนคลองสาม ป สองทับหนึ่ง ป สองทับสอง นะคะ วันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ